ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ฟินแลนด์ก็เตรียมส่งคณะผู้แทนไปยังตุรเกียเพื่อหารือเกี่ยวกับการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์ค่ะ ทางด้านของสวีเดนนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีคนใหม่อูฟคริสเตสันก็มีกำหนดการที่จะไปเยือนตุรเกียเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ผู้นำของสวีเดนก็ได้เข้าพบกับเลขาธิการนาโต้ที่สำนักงานใหญ่ของนาโต้ในกรุงบรัสเซลส์ เลขาธิการนาโต้ก็ได้กล่าวว่าการเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรนั้นจะทำให้ฟินแลนด์และสวีเดนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงพื้นที่ยูโรแอตแลนติกก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นเช่นกัน สำหรับกระบวนการเข้าเป็นภาคีของฟินแลนด์และสวีเดนนั้นถือว่าเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ใหม่ของนาโต้และในขณะนี้นั้นพันธมิตรเกือบทั้งหมดก็ได้เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงนามภาคยานุวัติแล้วค่ะ ยังคงเหลือเพียงฮังการีและตุรเกียเท่านั้นที่ยังไม่ได้ทำการอนุมัติ เลขาธิการนาโต้ก็ยังได้กล่าวเน้นย้ำอีกด้วยนะคะว่าพันธมิตรจำนวนมากนั้นก็ได้ให้การรับรองความมั่นคงแก่ทั้งฟินแลนด์และสวีเดนแล้ว ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ที่ฝ่ายพันธมิตรจะไม่ดำเนินการใดๆหากว่าฟินแลนด์และสวีเดนนั้นต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันใดๆทางด้านของฮังการีนั้นนะคะเดิมทีมีรายงานว่าจะทำการลงมติในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ แต่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะเกเกอรีกุยัสเลขาธิการของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บันก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า รัฐบาลได้ส่งเอกสารการให้สัตยาบันต่อรัฐสภาฮังการีแล้วและรัฐสภาฮังการีจะทำการอนุมัติสัตยาบันให้กับฟินแลนด์และสวีเดนอย่างช้าที่สุดภายในกลางเดือนธันวาคมนี้ ก็ต้องคอยติดตามดูกันอีกต่อไปนะคะว่าทางฮังการีนั้นจะทำการเลื่อนการอนุมัติสัตยาบันให้กับทั้งสองชาตินอร์ดิกนี้ออกไปอีกหรือไม่อย่างไรค่ะ